ออกไป อย่าแตะต้องฉัน คุณกำลังลังเลอะไรอยู่ โอ้คุณกำลังกังวลเรื่อง ขึ้นขึ้นลงลงอยู่หรือเปล่า โอ้นี่ไม่ใช่ปัญหา แม้ว่าฉันจะเป็นคนข้างบนนี้มาโดยตลอดถ้าเป็นคนแบบนายน้อยฉันก็ไม่สามารถผูกมัดตัวเองกับคุณได้ ไปเมฆฝนด้วยกันนะ มาเถอะลูกขณะที่ฉันเพิ่งอาบน้ำแต่ยังไม่มีอะไรจะใส่เอื้อมมือออก มาเลยมาเลย น่ารังเกียจน่ารังเกียจอย่างยิ่ง วุ้ยมันทำให้ฉันกลัวแทบตายผู้ชายคนนี้รับมือได้ยากขึ้นเรื่อยๆ จำเป็นต้องอดทนขนาดนั้นเหรอฉันไม่ได้ทำอะไรสุดโต่งเกินไป กล้วยจากต่างประเทศประนามมัน หายใจไม่ออกเลยท่านหมูหอคอยที่พัง เฮ้เกิดอะไรขึ้นฉันรู้สึกได้ถึงลมหายใจของชายคนนั้นจากภูเขาจูวุ ฉันจำได้ก่อนที่ฉันจะเข้าไปในหอคอยคุณชัดเจน หุบปากไม่ใช่เพราะคุณ อะไรนะฉันยุ่งกับเขาเหรอควรจะถามว่าคุณยุ่งกับเขาได้ยังไง ดูสิว่าคุณทำอะไรลงไป คุณไม่เพียงแต่ข่มขู่และหยอกล้อเขาเท่านั้นคุณยังจูบเขาอย่างแรงอีกด้วย หุบปากอย่าพูดถึงฉันนะบอกฉันทีว่าทำไมเขาถึงจับคุณตั้งแต่แรก ฉันรู้ได้อย่างไรเขาคือคนที่ แย่งชิงฉันออกจาก Immortal Killing Palace โดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนและถามคำถามไร้สาระมากมายกับฉันและเขาก็บอกว่าเขาจะฆ่าฉัน โชคดีที่ตอนนั้นคุณบุกเข้ามา ไม่งั้นผมคงตายไปแล้ววูฮู แค่นี้คุณแน่ใจเหรือว่าผมจะ สำคัญได้ขนาดไหน แล้วเขาถามคุณว่าอะไร ยาแผนโบราณดูเหมือนว่าจะเป็นยาแผนโบราณบางชนิด เขาควรจะถามเท่าหมิงซีผู้ มีกลิ่นเหม็นเกี่ยวกับคำถาม ประเภทนี้ถ้าเป็นเพราะอาการบาดเจ็บภายในแปลกๆของเขานั่นก็สมเหตุสมผล คุณไม่รู้จักยาโบราณที่เขาพูดถึงจริงๆเหรอ อะไรนะคุณรู้สึกเสียใจ กับการเซ็นสัญญากับฉันเหรอ ไม่ไม่เสียใจ จริงๆนะถ้าฉันมีฉันก็ไม่ จำเป็นต้องเซ็นสัญญาที่ไม่เท่าเทียมกับคุณเพียงเพื่อจะหลบหนี ห้าแค่คิดว่ามันเป็นบอดี้ การ์ดอิสระที่ใครบางคนมอบให้ แล้วตอนนี้เราจะไปไหนกันล่ะคนเหล่านี้ ไม่เป็นไรไปตลาดท่าซะ ถึงเวลาที่จะปลูกฝังพลังของคุณ เองอย่างลับๆฉันสงสัยว่าหมอชั่วต้องการซื้อ ทาสแบบไหนเรามีทาสทั้งหมดที่นี่และคุณสามารถเลือกสิ่งที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอน ฉันต้องการซื้อทาสสงครามที่สามารถดูแลบ้านของฉันและดูแลบ้านของฉันได้ฉันอยากให้เขาแข็งแกร่งที่สุด เป็นเรื่องบังเอิญที่คุณมาถูกเวลาพอดีวันนี้เราเพิ่งได้รับสินค้าใหม่ จำนวนหนึ่งและมีคนที่ทรงพลัง เช่นวูฮาวหลายคนอยู่ด้วย หนึ่งในนั้นคือยอดเขาวูฮาวอันโด่งดังซึ่งจะทำให้คุณพึงพอใจอย่างแน่นอน เชิญทางนี้ครับ ผู้นำของคนเหล่านี้ล้วนเป็น ผู้มีอำนาจจากมักวิสแห่งวู ถ้าสงครามเหล่านี้ถูกควบคุม อย่างสมบูรณ์และภักดีต่อเจ้านายของพวกเขาอย่าง แน่นอน อ้าวมีวิธีควบคุมยังไงคะ เมื่อคุณเลือกผู้สมัครที่ ดิฉันจะให้สิทธินั้นแก่คุณเขาไม่สามารถฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้านาย ของเขาได้และเขาก็ไม่สามารถหลุดพ้นและก้าวหน้าไปได้ ตราบใดที่เครื่องหมายทาส นี้อยู่ที่นั่นหนึ่งวันพวกมันก็จะถูกล็อกอยู่เสมอ ชำเลือง ผู้อ่อนแอกินผู้แข็งแกร่งและผู้ แข็งแกร่งได้รับความเคารพก็เป็นเช่นนี้โทษเดียวก็คือพวกเขาอ่อนแอเกินไป จูๆมันยากที่จะบอกว่าคนเหล่านี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นบุตรแห่งสวรรค์ที่หยิ่งผยองแต่พวกเขากลายเป็นทาสและไม่สามารถหนีจากการควบคุมของเจ้านายตลอดชีวิตได้ชีวิตและความตายล้วนขึ้นอยู่กับความคิดของคนอื่นมันช่างโหดร้ายจริงๆน่าสนใจลุกขึ้น ฉันต้องการคนเหล่านี้ทั้งหมด ใช่แล้วหมอใจร้ายใจดีมาก สู้อยู่ คุณชื่ออะไร สู้อยู่เป็นชื่อที่ดีมากฉันชอบคุณมากโปรดอยู่กับฉันและรับใช้คุณเป็นการส่วนตัวตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันชื่อเซี่ยถงจำไว้นะจากนี้ไปฉันจะเป็นนายของคุณ ฉันรู้จักตัวตนของคุณ และ ฉันสามารถปกป้องคุณได้ปิด นายแพทย์ชั่วร้าย ไม่ ชายคนนี้เกเรและทำให้เทรนเนอร์ได้รับบาดเจ็บหลายคนยังไม่พบวิธีควบคุมมันระวัง ท่านซูอยู่รับสั่งว่าปานกลาง ผู้ใหญ่ระวัง นายหมอปีศาจ จากนี้ไปสู่ ยูเชง จะเป็นบุคคลของอาจารย์ ความตายเป็นผีของนาย ดีมากจำสิ่งที่คุณเลือกไว้ฉันไม่มีการไทรถที่นี่ สู้อยู่จะไม่มีวันทรยศ โอเคถอดมันออก ปากร้ายอีก โกรธทั้งวันทั้งคืนแล้วจะยังโกรธได้อย่างไร เฟิงอยู่คุณบอกว่าคืนนั้นมันไม่เป็นความจริง ดี ฉันขอให้คุณจับตาดูหมอ ชั่วร้ายคนนั้นหรือเปล่า ฉันต้องการทุกการเคลื่อนไหว และที่อยู่ของเขา ใช่ใช่เรากำลังจับตาดูพวก เขาอย่างใกล้ชิดไม่ต้องกังวล ใช้เวลามากมายในการเดินออกไป งั้นนายไม่เป็นไรเราถอย ไปก่อนลื่น หากหมอชั่วร้ายคนนี้ไม่ใช่ เบาะแสเดียวที่ตามหาผู้หญิง คนนั้นฉันคงไม่มีวันปล่อยเขา ไป ยิ่งคิดก็ยิ่งโกรธกล้าดียังไงมาโลภฉัน คืนที่อยู่อาศัยของ Luo Qingtong อะไรนะถอดสิฉันยังอยู่ที่นี่ โอ้ฉันลืมเกี่ยวกับคุณ อาจารย์รู้ทุกอย่างและสู้อยู่เกิดมาเป็นเด็กผู้หญิง ฉันสงสัยว่าอาจารย์รู้ได้ อย่างไรสู้อยู่อวดเสื้อผ้าของ เธอในฐานะผู้ชายมาตั้งแต่เด็ก และไม่มีใครเห็นเลย ฉันซาบซึ้งในความฉลาดและความกล้าหาญของคุณจากนี้ไปคุณสามารถติดตามฉันได้ที่นี่ คุณไม่จำเป็นต้องรู้สิ่งนี้ เพียงจำไว้ว่าต่อจากนี้ไปฉันเป็น เจ้านายของคุณเพียงคนเดียว เครื่องหมายนี้เป็นของเผ่าพันธุ์ แห่งอาณาจักรทมิฬฉันไม่ชอบ ที่ชีวิตและความตายของฉันอาจ ตกไปอยู่ในมือของผู้อื่น ลุกขึ้นมาฉันไม่สนใจว่าคุณจะเป็นยังไงมาก่อนคุณมีเพียงข้อกำหนดเดียวเมื่อคุณอยู่กับฉันและนั่นคือเชื่อฟังคำสั่งของฉันในทุกสิ่ง ขอบคุณอาจารย์ หากคุณต้องการแก้แค้นใน อนาคตฉันจะไม่หยุดคุณ แต่ คุณต้องไม่มีความเห็นแก่ ตัวรอบตัวฉัน ทุกอย่างเกี่ยวกับสู้อยู่เป็นของ อาจารย์ คนเหล่านั้นที่นำกลับมาจากตลาดท่าจะถูกจัดโดยคุณ เป็นทีมเพื่อลาดตระเวนในบ้าน ดีมากต่อไปนี้คุณจะเป็นผู้รับผิดชอบทุกสิ่งรอบตัวฉัน ถึงเวลาสอนบทเรียนแก่ผู้คน เหล่านั้นในความมืดฉัน Luo Qingtong ไม่ใช่สายลับที่ง่าย ขนาดนั้น ใช่ฉันจะให้พิมพ์เขียวนี้แก่คุณในตอนนี้ให้ลาดตระเวน ไปตามเส้นทางด้านบน คฤหาสน์เจ้าเมือง ฉันไม่รู้คำเรียกของพระเจ้า อ้าวหมอชั่วเหรอ คุณไม่สามารถย้ายเขาได้ อ่ะฮะฉันคิดว่าพระเจ้าคงเข้าใจผิดเขามาจากอาณาจักรสีดำของฉัน ฉันไม่ขยับและไม่มีใครสามารถขยับเขาได้ ฉันมาที่นี่คราวนี้เพียงเพื่อดูว่าใครคือคนที่ไม่มีความรู้ เรื่องการกลั่นยาแต่ใครสามารถเข้าสู่อาณาจักรสุดขั้วเพื่อกลั่นยา ระดับสุดยอดได้ดวงตาที่ไม่ไว้วางใจ จริงๆฉันสัญญากับคุณฝ่าบาท จะดีกว่า น่าสนใจไม่คิดว่าแทง มิงซันจะให้ความสำคัญกับ หมอชั่วร้ายคนนี้มากขนาดนี้ มีข่าวลือว่าหมอชั่วเป็นคนมี ปลอกแขนเหรอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังให้ด้วยนะคะ